สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี พระราชทานพระวโรกาสให้คนไทยที่อาศัยอยู่ในราชอาณาจักรสวีเดนเฝ้าอย่างใกล้ชิด
วันที่ แปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาที ตามเวลาท้องถิ่นของราชอาณาจักรสวีเดน สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี เสด็จออกณโรงแรมที่ประทับณกรุงสต็อกโฮล์ม พระราชทานพระวโรกาส ให้นายสมชัยจรณสมบูรณ์ เอกอัครราชทูตณกรุงสต็อกโฮล์ม นำข้าราชการสถานเอกอัครราชทูตณกรุงสต็อกโฮล์ม และเจ้าหน้าที่ประจำสถานเอกอัครราชทูต เฝ้าฉายพระรูป ในโอกาสที่เสด็จมาทรงปฏิบัติพระกรณียกิจณราชอาณาจักรสวีเดน จากนั้นพระราชทานพระวโรกาส ให้นายสมชัยจรณสมบูรณ์ เอกอัครราชทูตณกรุงสต็อกโฮล์ม นำคนไทยที่อาศัยอยู่ในราชอาณาจักรสวีเดนเฝ้าอย่างใกล้ชิด สำหรับราชอาณาจักรสวีเดน มีคนไทยอาศัยอยู่ สามหมื่นสองพัน คน ส่วนใหญ่เป็นหญิงไทยที่สมรสกับชาวสวีเดน นอกจากนี้ยังประกอบอาชีพแม่บ้าน นวดแผนไทย พ่อครัวและแม่ครัว รวมทั้งนักศึกษา ต่อจากนั้นพระราชทานพระวโรกาสให้ผู้ร่วมสมทบทุนมูลนิธิจุฬาภรณ์เฝ้ารับพระราชทานของที่ระลึก จากโครงการถักร้อยสร้อยรัก ที่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี ทรงมีพระปณิธานมุ่งมั่น ในการออกแบบและประดิษฐ์สร้อยอันทรงคุณค่าเหล่านี้ขึ้น เพื่อนำรายได้สมทบทุนมูลนิธิจุฬาภรณ์เพื่อผู้ป่วยมะเร็งที่ยากไร้ ซึ่งก็ได้รับความสนใจจากชาวไทยในทุกประเทศที่เสด็จไป พร้อมกันนี้มีพระดำรัสขอบใจทุกท่านที่มีใจเมตตา ร่วมสมทบทุนกองทุนเพื่อผู้ป่วยมะเร็งที่ยากไร้ ซึ่งโรคมะเร็งเป็นสาเหตุการตายเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทย และชนิดที่พบมากในประเทศไทยคือมะเร็งตับและมะเร็งท่อน้ำดี โดยผู้ป่วยที่มาตรวจที่โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ส่วนใหญ่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะตรวจพบโรคมะเร็งทั้งนี้จากการรักษาของโรงพยาบาลจุฬาภรณ์นั้น ได้รับงบประมาณส่วนใหญ่จากรัฐบาล แต่ต้องทรงพยายามที่จะหาทุนสนับสนุนเพิ่มเติม หากรัฐบาลไม่ให้การสนับสนุนอย่างเพียงพอ
ข้าพเจ้าขอไหว้ ขอบคุณ ทุกคนที่ อุดหนุน ถักร้อยสร้อยรัก ขอบอกทุกท่านว่า เงินทุกบาททุกสตางค์ของท่าน จะได้ถูกนำไป รักษา ผู้ป่วยมะเร็ง ซึ่งยากจน โรงพยาบาลจุฬาภรณ์เรา เป็นโรงพยาบาลของรัฐ คนไข้ของโรงพยาบาลจุฬาภรณ์นั้น อยากให้ท่านลองไปดูไปถามได้ตามวอร์ด คนไข้ของเรา เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นคนจน เช่นว่าคนขับแท็กซี่ กระเป๋ารถเมล์ ครูประชาบาล ชาวนา ซึ่งไม่มีเงินที่จะรักษาตัวเอง ข้าพเจ้าก็จะทำอย่างดีที่สุด ก็บอกไว้เสมอว่ามีเงินอยู่ ก็ช่วยเหลือกันไป เจ๊งเมื่อไหร่ก็เลิก ผู้ใหญ่ระดับผู้บริหารประเทศพูดว่าโรคมะเร็ง รักษาก็ตาย ไม่รักษาก็ตาย แต่ยังไงเราก็ต้องรักษาอยู่ดี เพราะเราต้องทำให้คุณภาพชีวิตของผู้ป่วยนั้นดีขึ้น เจ็บปวดทรมานน้อยลง ถึงแม้ว่าเขาจะต้องตาย แต่ก็ขอให้ตายอย่างเป็นสุข คือว่าก่อนตายนั้นไม่ให้เจ็บปวดทรมาน และมะเร็งนั้นไม่ใช่รักษาไม่ได้ทีเดียว ถ้ามาแต่เนิ่นๆ ตรวจพบแต่เนิ่นๆ ก็รักษาให้หายขาดได้ และคนไทยเราเป็นมะเร็งเป็นอันดับหนึ่ง และมีผู้ที่คิดว่ารักษาก็ตาย ไม่รักษาก็ตาย ก็ปล่อยให้ตายดีกว่า ดีกว่าเปลืองงบประมาณ อันนี้นี่ก็ข้าพเจ้าได้ยินมาแล้วเนี่ย แทบร้องไห้ ว่าคิดได้ยังไง
นอกจากนี้ยังทรงเป็นห่วงสถานการณ์ข้าวไทยที่มีบางประเทศในยุโรปเกรงว่าจะมีสารปนเปื้อนปะปนมาในข้าว โดยมีพระดำรัสว่าทางสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ทำการวิจัยเกี่ยวกับข้าวไทยปรากฏว่าข้าวไทยเป็นข้าวที่มีคุณภาพและไม่มีสารปนเปื้อน ซึ่งแตกต่างจากข้าวจากประเทศเพื่อนบ้านที่มีการปนเปื้อนจากสารหนู
ข้าวไทยนั้นไม่มีสารพิษจริงๆ เป็นข้าวที่มีคุณภาพ แต่ข้าวที่มีสารพิษนั้น เป็นข้าวต่างประเทศ โดยย้อมแมวว่าเป็นข้าวไทย ทำให้ต่างประเทศเข้าใจผิดว่าข้าวไทยนั้นมีสารพิษอาร์เซนิก อาร์เซนิกนี่คือสารหนูนั่นเองไอสารพิษอาร์เซนิกนี้มันจะมีอยู่ในดินในน้ำทำให้สุขภาพเสียลุ่มแม่น้ำโขงก็มีมากมาย เพราะฉะนั้นนี่ต้นข้าวนี่มันก็ดูดเอาสารพิษเหล่านี้ขึ้นไป ข้าวของไทยนั้น ขอให้พวกเราภูมิใจได้ว่าข้าวไทยเราเป็นข้าวคุณภาพ
โอกาสนี้ทรงจำหน่ายผลิตภัณฑ์จากโครงการหารายได้เพื่อสัตว์ป่วยอนาถา ให้แก่ผู้ร่วมสมทบทุนโครงการหารายได้เพื่อสัตว์ป่วยอนาถาภายใต้ชื่อ ด็อกเตอร์น้ำใจ ประกอบด้วย เสื้อคอโปโล แก้วเซรามิก ซึ่งสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี ทรงมีพระประสงค์ที่จะพัฒนากองทุนรักษาพยาบาลสัตว์ป่วยอนาถา ที่ก่อตั้งโดยเงินพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เพื่อช่วยเหลือสัตว์ป่วยอนาถาต่อไปโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน